กันอย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับ สักครู่เราค้างไว้นิดหนึ่งว่าเราจะเริ่มต้นสร้างตัวเองให้ประสบความสำเร็จ เขามีหลักสูตรสอนยังไงของจอยแอนคอยนะครับ
ครับ วันนี้หลักสูตรที่เราจัดสอนเนี่ยนะครับอย่างคราวนี้เนี่ยนะครับที่เราฝึกกันที่พัทยา
อืม ครับ
นะนอนกันที่เซ็นทาร่านะครับ
เออ
ก็คงจะเห็นบรรยากาศอยู่นะครับที่ฝึกอบรมนะครับ
ปกปกติก็
ครับ
ฝึกอบรมทุกเดือนนี่แหละแต่นี่คือจำลองให้ดูเฉย
ครับ ก็ไม่จำลองนี่ของจริงแหละนะของของจริงเลยไปฝึกกันแล้วแล้วก็ทำกันแล้วนะครับโดยเอารูปภาพมาเห็นว่าเนี่ยบรรยากาศเขาฝึกกันอย่างนี้นะครับที่ผมฝึกให้นะ
ของจริงเออจำเออเอามาให้ดูเออ ครับ เออ ฮะ
แล้วก็บรรยากาศที่ฝึกเนี่ยฝึกอะไรนะทีนี้การฝึกเนี่ยเราก็จะสอนกันให้เขาเป็นผู้นำ
ครับ อืม
เวลาฝึกเนี่ยก็จะสอนว่าเอาละ ถ้าวันนี้คนเราจะสำเร็จเนี่ยอันดับแรกเลยต้องมีความคิดที่ดีความคิดเนี่ยคิดแบบไหนอยากให้ดูสไลด์ก่อนนะครับ
ก็คือเริ่มต้นจากความคิดก่อนอ่า
ครับ เริ่มต้นจากความคิดก่อนนะครับก็ไล่เลียงตั้งแต่ว่าความเป็นผู้นำประสบความสำเร็จเนี่ยเราขาดอะไรถ้าอันนี้เป็นเรื่องของทฤษฎี
ครับ
spider นะครับก็คือใยแมงมุมนะ
อืม
ในใยแมงมุมเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นองค์ประกอบที่เรารู้ว่าเราจะต้องเรียนรู้และเก่งอะไรบ้างนะครับซึ่งผมก็จะให้ดูว่าต้องเรียนรู้เรื่องความคิดเรื่องทักษะนะครับเรื่องของความรู้ของบริษัทเรื่องสินค้าเรื่องของแผนนะครับแล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องความเป็นผู้นำคุณสมบัติความสามารถการรับรู้นะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องของศีลธรรมก็คือเรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของกฎหมายเรื่องของระเบียบวินัยความซื่อสัตย์
ครับ
แล้วก็เรียนรู้เรื่องของการเป็นผู้นำทีมจะจะนำทีมไปสู่การสร้างรักษาขยายอย่างไรนี่เป็นหลักสูตรที่ผมสอน
อืม
ส่วนใหญ่สอนก็สอนว่าเอาจะสอนให้เห็นถึงว่าเอาละคนจะสำเร็จเนี่ย มันต้องคิดเป็นนะคิดแบบไหนล่ะต้องคิดบวกนะครับไม่คิดลบต้องขจัดความความไม่ดีคิดลบไปยกตัวอย่างความคิดเนี่ย
อืม
เราพูดถึงว่าวันนี้ถ้าเราทำตัวเป็นถังขยะ อะไรเลยก็รับแต่เรื่องไม่ดีใครเขาโยนเรื่องไม่ดีมาเราก็รับหมด
รับแต่ปัญหา
รับแต่ปัญหาถามว่าเราจะเหม็นไหม
เออ มันก็เหม็น
เหมือนถังขยะนะ
ตัวเราเหม็นเอง <laughs> ฮะ
ก็คือคนเราเนี่ยมันถ้าเราทำตัวแบบถังขยะใครพูดไม่ดีเราก็รับใครไม่ได้แล้วก็เพราะฉะนั้นหลักการที่จะทำให้เราสำเร็จได้ในอันดับแรกเนี่ยต้องมีความคิดก่อนก็คือคิดเรื่องบวกคิดเรื่องที่ดีคิดแต่แนวทางที่ไปสู่ความสำเร็จคิดถึงความสำเร็จคิดถึงแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตที่ดี
ครับ
โน้มนำเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเป็นเรื่องดีๆเขาบอกว่ามันเป็นพลังความแห่งความคิดเป็นพลังจิตเป็นพลังแห่งการดึงดูดทำให้สิ่งเหล่านั้นกลับมาหาเรา
เออ
ก็ต้องคิดเรื่องดีแล้วเมื่อคิดเรื่องดีอีกอะไรก็ต้องบอกว่าต้องเอาอย่าเอาเรื่องลบเข้ามาต้องขจัดออกไปถ้ามีก็ต้องขจัดออกไป
ครับ
ต้องดีท็อกออกไปแหละ
อย่าเก็บไว้
อ่าอย่าเอาไว้ถ้ายิ่งเอาไว้ก็ยิ่งคิดยิ่งปวดหัวพอปวดหัวมากก็เดี๋ยวสักเอาความคิดไม่ดีเกิดความกังวลเกิดความไม่มั่นใจเอาตายเลยทีนี้
อ่า อืม
เกิดจะทำอะไรก็สตั๊กก็คือเหมือนกับเดินไปก็ติดอ่ะ
ครับ
จะเดินก็ไม่กล้าเดินจะถอยก็ไม่กล้าถอย
เออ
ไม่รู้จะทำยังไงเดินหน้าถอยหลัง บางคนก็บอกใส่เกียร์ว่างอะนะ
ครับ
แล้วผลปรากฏว่าไง
เป็นไง
มันก็มีปัญหาถูกไหมไม่มีทิศทางไม่รู้เดี๋ยวเดินหน้าเดี๋ยวถอยหลังก็เลยอยู่ที่เดิม
อ่า
เดี๋ยวเดินหน้าสองเก้าถอยหลังสองเก้า กลับมาอยู่ที่เดิม ก็ไม่ไม่ก้าวหน้าไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นคนเราจะเปลี่ยนความคิดได้ก็ต้องมีความคิดในแง่บวกแล้วก็ต้องขจัดความคิดในแง่ลบไปและสำคัญก็ต้องมีแรงบันดาลใจด้วยนะ
ไม่ก็เรียกไม่ไปไหน อ่า ครับ
แรงบันดาลใจที่อยากจะเปลี่ยนเพราะเราก็เคยพูดไปแล้วในเรื่องแรงบันดาลใจเนี่ย
ถูกต้อง
นะครับก็ทำเรื่องแรงบันดาลใจให้เปลี่ยนเป็นความตั้งใจเป็นความสำเร็จของเรานะครับ
<coughs> ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเรียนเราสอนเรื่องทฤษฎีความคิดกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาสอนเรื่องทักษะนะครับ
อืม
ทักษะเนี่ยก็คือต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง ต้องทักษะเรื่องของการสอน
อธิบายทักษะนิดนึงมันหมายความว่าไงทักษะ
นะครับ ทักษะว่าเอาทักษะปกติแล้วเนี่ยคนเราก็จะสอนกันไม่เป็นนะครับสอนว่าจะสอนอะไรเขา
อ่า
ต้องสอนทักษะในการการสอนก่อนว่าจะสอนคนเนี่ยนะครับสอนอะไรเขา
อืม
สอนแล้วก็อบรมเขายังไงทักษะในการอบรม
จะให้ความรู้เรื่องอะไรอ่า
อ่าความรู้เรื่องอะไร
ครับ
จะมีเทคนิคการถ่ายทอดอย่างไร
อืม
เห็นไหมครับนี่ก็ต้องสอนเรื่องนี้
ครับ
สอนให้รู้ถึงวิธีการรู้แนวทางแล้วก็รูปแบบในการทำงาน ว่าจะสอนอะไรสอนให้มีความเข้าใจมีความชำนาญนะง่ายๆ
อ่า
เพิ่มความชำนาญแหละ
เพิ่มความชำนาญ
แต่ก่อนจะมีความชำนาญเนี่ยต้องมีความรู้ก่อน นะครับก็ต้องมีความรู้เรื่องของบริษัทเรื่องของสินค้าเรื่องแผนการตลาดเนี่ยนะครับ
อืม
อ่าเห็นไหมฮะก็ต้องสอนว่าเอาละถ้าเราจะมีความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีเรื่องของความรู้ด้วยนะ มีทักษะแล้วทักษะจะพูดเป็นแล้วก็ต้องมีความรู้
ครับ
จะพูดเนี่ยเทคนิคการพูดมีแต่จะพูดอะไรล่ะ
อืม
ก็ต้องพูดสินค้าสินค้าดีอย่างไรแผนมีประโยชน์ยังไงมีองค์ประกอบอะไร แล้วก็บริษัทเนี่ยในอนาคตจะเป็นยังไง
อืม
มีแผนข้างหน้าเป็นยังไง
ก็คือบริษัท Joy and Coin เนี่ยพยายามแนะนำแล้วเขาเรียกว่าลำดับเรื่อง
ครับ ถูกต้อง
ให้ให้เป็นไปตามขั้นตอน
ถูกต้องครับ
ไม่ไม่โดดไปโดดมาว่าเนี่ย
ถูกต้องครับ
อืม
อ่าก็จะต้องสอนกันไปก่อนนะฮะ
ครับ ฮะ
เมื่อสอนถึงองค์ความรู้แล้วว่าจะต้องเรียนรู้อะไรแล้วนะครับก็มาสอนการเป็นผู้นำลักษณะความเป็นผู้นำเนี่ยเหมือนเราพูดถึงคนเราเนี่ยภาพลักษณ์เนี่ยตั้งแต่ภายนอก ภายในก็คือความสามารถ
ครับ
และก็แก่นแท้ก็คือการที่คนอื่นจะรับรู้เขาเรียกว่าเป็นแบรนด์หรือเรียกว่าเป็นแก่นแท้เป็นแก่นสารของคนคนนั้น เป็น perception ของคนคนนั้นเขาเรียกว่าเป็นแกนหลัก ของความเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำเนี่ยไม่ใช่ว่าจู่ๆเราจะบอกว่าเราจะเป็นผู้นำไม่ได้นะ
ครับ
ต้องให้คนอื่นรับรู้ ให้คนจะรับรู้ได้ก็ต้องรู้ว่าเอาเรามีความรู้ละเรามีความเก่งละเรามีความเข้าใจละคนนี้เป็นแกนนำ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะ
ผู้นำจริงๆเนี่ยมันนำจากทางด้านไหนด้านความคิด
ก็
ด้านการกระทำ
คือคนเราเนี่ยเขาบอกว่าคนนี้เป็นผู้นำไหม
เออ
เป็นเพราะรู้มากเลยเก่งมากเลย
ฮะ
แต่ภาวะความเป็นผู้นำมีไหม
มันไม่มี
อ่าอาจจะไม่มีก็ได้เป็นผู้นำได้แต่ภาวะความเป็นผู้นำอาจจะไม่มีก็ได้อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนเรื่องของความเป็นผู้นำและก็ภาวะความเป็นผู้นำการเป็นผู้นำทีม
อ่า ฮะ ใช่ ไม่มี อืม อืม
เห็นภาพนะฮะ
ครับ
ฉะนั้นบางครั้งหลายคนก็บอกคนนี้เก่งไหมเก่ง แต่ภาวะความการใช้ความเก่งไม่มี <laughs> อ่า
ไม่มี ทางจอยคอยก็เลยดึงศักยภาพตัวนี้ออกมาให้เห็นชัดๆเออ
ถูกต้องจะเก่งได้เนี่ยมันต้องมีภาวะความเป็นผู้ที่จะสามารถชี้คนอื่นว่าคุณเก่ง
อืม
ภาวะความเก่งเกิดขึ้น
ไม่ใช่คุยคุยอย่างเดียวไม่ได้
อ่าก็ต้องสร้างภาวะความเป็นผู้นำนะครับก็ต้องสร้างให้เห็นว่าถ้าคุณจะเป็นผู้นำเนี่ยแต่ผู้นำเนี่ยก็ไม่ได้หมายว่าเอ๊ะจะเป็นผู้นำเนี่ยสำเร็จได้เลยไหม
เออ ครับ
บางครั้งผู้นำก็อาจจะเป็นผู้นำที่ไม่ดีหรือดี
ฮะ
อาจจะมีเรื่องของจรรยาบรรณเรื่องของศีลธรรมเรื่องของวินัยบางครั้งผู้นำบางคนขี้เกียจบางคนไม่มีวินัยถึงเวลาไม่ทำบางคนไม่มี ความซื่อสัตย์ต่อองค์กรผิดศีลธรรมบ้างมีเรื่องของผิดกฎ กฎระเบียบบริษัทบ้าง
อืม
นะเขาเรียกว่าแตกแถวอะนะ break the rule คือว่าเขาบอกว่าให้ทำสายเดียวก็ทำสองสายเขาบอกว่าให้ทำสามสายก็ทำสี่สายอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าอย่าไปแย่งคนอื่นเขาก็ชอบแย่งชอบตกปลาในหนองไม่ยอมไม่ยอมไป
อืม
หาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่า
คือชอบแย่งลูกทีมตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นการว่า ชอบทำผิดวิธีไปขายสินค้าตัดราคาบ้างนะครับทำให้คนอื่นเขาขายยากบ้างอะไรเงี้ยนะหรือว่าต้องการไปทำลายธุรกิจคู่แข่งหรืออาจจะทำอะไรที่มันเสียไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเอง
อืม ครับ
ก็กลายเป็นว่าไม่ใช่สิ่งที่ดี เขาเรียกว่าการทำธุรกิจก็เป็นผู้นำภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องมีความเป็นผู้นำด้วยก็คือว่าไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำบุกอะไรก็บุกก็คือว่าไม่มีศีลธรรมไม่มีจรรยาบรรณและไม่มีกฎระเบียบวินัย
ก็ก็เป็นผู้นำไม่ได้อย่างนี้ เออ ไม่มี อืม
ฉะนั้นเวลาคนเราสำเร็จเนี่ยก็ต้องเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะครับและความเป็นผู้นำเนี่ย ไม่ใช่บอกว่าโอ้ยนี่ฉันเก่งนะครับความเป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องรู้ว่าต้องมีลักษณะอย่างไรก็ต้องมีเรื่องขององค์ประกอบความเป็นผู้นำเดี๋ยวผมจะอธิบายทีนะความผู้นำเป็นยังไงแต่เรามาพูดถึงการเป็นภาวะความเป็นผู้นำทีมก่อนภาวะความเป็นผู้นำทีมเนี่ยก็ต้องสร้างการสร้างองค์กรไม่ใช่วันนี้คนเราเนี่ยนะครับภาวะผู้นำไม่มีไม่ออกไปบุกไม่ออกไปหาลูกทีมไม่ได้ไปสร้าง
ครับ ไม่ได้เป็นแม่แบบให้เขาดูอ่า
สร้าง เออไม่ไม่ออกไปสร้างสายงานอ่ะ
เออ
คือไม่ทำงานพื้นฐาน ไม่ทำงานต้องไม่ต้องออกไปสร้างนะครับต้องไปบุกต้องไปทำพอสร้างความเป็นผู้นำเสร็จแล้วก็ต้องมีการรักษานะครับมีการเก็บรักษาไว้นะครับการเก็บรักษาคือการรักษาลูกทีม
อืม ครับ
ไม่ใช่ปล่อยลูกทีมเข้ามาเสร็จก็ไม่เคยรักษาเลยไอตอนจะ ได้ลูกค้ามาสักรายนี่แหมแทบอุ้มเลย
อ่า
ไอเวลาได้มาเสร็จแล้วก็เขี่ยทิ้งเลยจริงๆยังมีประโยชน์อยู่
ครับ
ก็ยังสามารถใช้ประโยชน์อยู่ก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปขยายผลต่อก็ต้องไปชวนคนคนนั้นนะฮะไปใช้ประโยชน์คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากมายก็เอาตรงนั้นไปใช้เกิดประโยชน์ก็ไปขยายทีมงานอีกไปสร้างทีมงานอีก
ฮะ
ไปบุกอีกเห็นไหมก็สามารถทำให้เขาไปสำเร็จได้แล้วเมื่อการสร้างรักษาและขยายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยเขาต้องไปทำอะไรต่อนะครับ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือ ภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยนะครับมันจะต้องเกิดจาก
อืม
สิ่งที่คนคนนั้นเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะ ซึ่งอยากให้ดูสไลด์นี้นะครับ ความเป็นผู้นำเนี่ยก็ต้องมีบุคลิกภาพลักษณะของความเป็นผู้นำเช่นแต่งตัวดี
ครับ
บุคลิกภาพดีนะครับมีความ รักษาคำพูดมีการรักษาคำพูดก็คือว่าพูดจาอะไรแล้วรักษาคำมั่นสัญญาไม่ใช่บอกว่ารับปากแล้วไม่ทำ
อืม
รับปากแล้วถึงเวลาก็ไม่ไปรับปากว่าจะช่วยแต่ก็ไม่ช่วยไอ้อย่างเงี้ยนะก็เป็นคำมั่นสัญญาที่ต้องเรียนรู้
ครับ
แล้วก็ต้องมีความมั่นใจเวลาทำมาแล้วแต่เนี่ยเวลาเขาบอกอะไรทำมาเอ๊ะใช่จะทำไหมก็วันแรกก็บอกว่าจะทำพอสักพักบอกชักไม่มั่นใจดีไหมดีเอ๊ะพอสักพักบอกเอ๊ะมันไม่แน่ใจนะมันจะดีจริงหรือเปล่าอ้าวกลายเป็น ตกลงแล้วความมั่นมั่นมั่นใจไม่มีเกิดสองนัยยะ
<laughs> ลังเล อ่า
สองนัยยะเนี่ยเขาบอกว่า ambiguity ก็คือว่าชักไม่ค่อยมั่นใจก็เกิดสองนัยยะพอสองนัยยะสักพักหนึ่งก็เกิดความไม่ไม่สบายใจก็คือสับสนแหละ
ครับ
จิตใจที่ว้าวุ่นก็สับสนพอสับสนเสร็จลักพักพักหนึ่งก็เกิดความไม่มั่นคงทำอะไรก็ไม่สำเร็จเห็นไหมฮะ
อืม
ฉะนั้นความมั่นใจ และความสามารถเรามีความสามารถในการพูดในการชวนไหมก็ต้องฝึกอบรมนะเราก็มาสอนกันอย่างในในในหลักสูตรนี้นะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็มีความสม่ำเสมอไหมทำงานก็ต้องตามต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอต้องมีการประเมิน มีการคิดเชิงสร้างสรรค์ไหม ไม่ใช่ทำแบบเดิมๆต้องมีอะไร create ใหม่ๆอย่าให้คนอื่นเบื่อ เพราะคนเราเนี่ยทำอะไรมันเก่าๆทุกวันทุกวันคนก็เบื่อก็ไม่อยากดูก็ทำทำอะไรใหม่ๆต้องมีความกล้ากล้าจะตัดสินใจวันนี้ทำเรื่องนี้พรุ่งนี้ทำเรื่องนี้อะไรที่มันน่าจะเป็นประโยชน์ทำเลยอย่าไปรอ
ครับ อ่า ฮะ
ไอ้นั่นก็ไม่กล้าไอ้นี่ก็ไม่กล้าบุกไอ้นี่จะไปขยายเอ๊ะดีไหมจะลงทุนคุ้มไหม ทำอะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้เนี่ยนะครับไม่ทำ ก็ไม่ได้อะไรแต่ได้ทำ มันมีอะไรได้ได้มากได้น้อยคือได้แต่ถ้าไม่ทำก็คือไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นต้องกล้าครับกล้าที่จะตัดสินใจกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะพัฒนาถ้าคนเราเนี่ยที่มีความกล้าแล้วแล้วก็มีความต่อเนื่องนะครับ ก็จะสำเร็จได้และนี่คือองค์ประกอบที่เราเรียนเราสอนกันในองค์ประกอบของหลักสูตรนะครับก็จะมีรายละเอียดที่ว่าจะสอนอะไรบ้างมีเนื้อหาอะไรบ้างก็จะมาพัฒนาการสอนกันว่าบริษัทจะเป็นยังไงต่อไปมีแนวโน้มเป็นอย่างไรหลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรที่ดีมากที่ผมได้สอนวิธีการทำงานแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จโดยไม่ยากอันนี้ก็สอนกันมาแล้วหลายรุ่นนะฮะโดยเฉพาะรุ่นนี้ก็อีกต้องบอกว่าหลายร้อยคนสามร้อยกว่าคนนะฮะ
ครับ ครับ อ่า แต่ละรุ่นเนี่ยก็หลักร้อยขึ้นอ่ะ
ครับ หลักร้อยสองสามร้อยขึ้นนะครับก็แล้วแต่ว่าสถานที่จะเอื้ออำนวยนะฮะ
เออ ครับ
แล้วตอนนี้ก็มีหลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งซึ่งขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่า
ครับ
ถ้าใครก็แล้วแต่ที่สมมติว่าตอนนี้เดือนธันวาเนี่ยนะครับใครทำเดือนธันวาซ้ายสามขวาสาม ชวนคนแล้วมีรายได้ ห้าพัน บาทในเดือนนั้นผมจะคัดรายชื่อเดี๋ยวก็จะประกาศเป็นละเดือนเดือนเดือน ส่งไปไม่ต้องไปดูโปรแกรมแล้วครับท่านทำได้เดี๋ยวบริษัทประกาศให้เองถ้าทำได้แล้วไม่ได้ประกาศมาแจ้งบริษัทเลย
เออ
เราก็จะประกาศแล้วก็จะให้ขึ้นรายชื่อพาไปฝึกอบรมให้สอนโดยผมจะสอนเองนะครับ
ครับ
สอนให้เห็นถึง แนวทางวิธีการแล้วก็ รูปแบบในการพัฒนาเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จโดยไม่ยากอันนี้ก็เป็นรูปแบบหลักสูตรที่สอนกันอย่างประจำแล้วก็ทำให้ผู้คนสำเร็จมานักต่อนักแล้วนะครับ
ครับ
นั้นถ้าอยากเก่งอยากมีรายได้แล้วไปสู่ความสำเร็จ มาเรียนหลักสูตรนี้ครับแล้วท่านจะสำเร็จ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ หลักสูตรสร้างความเก่งสไตล์ Joy and Coin Corporation จำกัด ที่เราจำลองแบบย่อๆมาให้ชมจริงๆจะยาวกว่านี้นะครับ เพราะว่าเวลาจำกัดวันนี้ต้องขอขอบคุณดรสมชายหัตถลีละหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าพบกับรวยเลือกได้ พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอนด์ ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาลด้วยเทคโนโลยีออนไลน์